สวัสดีครับเรามาชมการติดตั้ง แผ่นกันร้อนของรถ BMW X3 นะครับ ปี 2023 นะฮะ X3 ปี 2023 ตัวล่าสุดนะครับ ก็ แผ่นกันร้อนโอลานนะครับ เราไปชมการติดตั้งกันนะครับ
แต่ว่าของพี่เนี่ยขายคือมันจะ ต้องมีข้างหลังด้วย
ไม่แน่ใจเลย เพราะว่ารีบรับ
ครับ แผ่นกันร้อนโอลานนะครับ ก็ติดตั้งให้กับรถรุ่น BM X3 นะครับ ตัว ล่าสุดปี 2023 นะครับ ติดตั้งแล้วสวยงามเรียบร้อยนะครับ ก็ ลูกค้าก็ต้องการติดตั้งก็เข้าไปเลยวันนี้ก็ให้ชมผลงานกันนะครับแผ่นร้อนที่ทนน้ำความร้อนอย่างแท้จริงใช้งานได้ยาวนานนะครับ ตั้งอยู่ที่ศาลปากซอยอินทมระ 38 ที่จอดรถกว้างนะครับ ก็เข้ามาติดตั้งกันได้เลยครับ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับจัดโปรโมชั่นอยู่คันนี้ก็ให้ชมผลงานของ BM X3 ตัวล่าสุดนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมนะครับต้องการติดตั้งแผ่นร้อนทุกครั้งก็แผ่นร้อนโอลานนะครับ 0898889000 ครับ